มิ่งขวัญนามเทคโนโลยี ราชมงคลงามดีศักดิ์ศรีสง่า
และวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเขตพื้นที่บางพระจังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ คือการส่งมอบสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้สำหรับน้องๆนักศึกษาในเขตพื้นที่บางพระค่ะ ภาพบรรยากาศเมื่อวานก็เป็นไปด้วยความพร้อมและก็ความร่วมมือรวมถึงความอบอุ่น ที่เป็นการส่งมอบระหว่างผู้ให้และผู้รับค่ะ เราจะลงไปฟังความรู้สึกของน้องๆนักศึกษา ซึ่งเป็นตัวแทนจากสโมสรนักศึกษากันค่ะว่า คิดเห็นอย่างไรกับกิจกรรมโครงการดีๆ ของมหาวิทยาลัยในครั้งนี้กันค่ะ
เทคโนโลยีราชมงคล
ช่องทางนี้จะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ระหว่างครูผู้สอนกับอาจารย์หรือแม้กระทั่งตัวนักศึกษากับตัวนักศึกษาเอง ก็ผมว่าจะมีความสัมพันธ์ที่เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าโอเคอย่างน้อยเราไม่ได้เจอกันแต่ว่าเราได้เห็นหน้าค่าตากันผ่านแอปพลิเคชัน หรือว่าการวิดีโอคอลซึ่งตัว Tablet ตัวนี้เองจะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยทำให้จุดตรงนั้นนะครับ มันผสานกันเข้าได้ดีมากขึ้น ส่วนตัวมองว่าทักษะเรื่องการใช้ก็คงจะมีเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเด็กเด็กแต่ละคนต้องยอมรับมีพื้นฐานที่แตกต่างกันทำให้ บางทีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้มันไม่เท่ากันนะแต่พอทีนี้มหาลัยมีนโยบายที่จะแจก Tablet ให้นักศึกษาใช้เนี่ยนักศึกษาก็จะต้อง อาจจะมีมหาลัยจะมีการอบรมให้ความรู้ที่จะเท่าเทียมกับทุกๆคนจะมีความรู้ที่เท่าเทียมกันเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ในฐานะนักศึกษาคนหนึ่งยอมรับว่า ดีใจครับที่มหาวิทยาลัยได้เห็นถึงข้อเล็กๆตรงนี้ว่านักศึกษาทุกคนควรจะมี Tablet ไว้ในการเรียนการสอน บางคนถ้าพูดกันตามตรงสภาพครอบครัวไม่พร้อม การมีโทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งยังเป็นเรื่องสิ่งที่ยาก แต่ณตอนนี้มหาลัยกำลังเพิ่มความเท่าเทียมให้นักศึกษาทุกคนในการเรียนในการเข้าถึงอุปกรณ์สื่อต่างๆ ที่บางครั้งมันอาจจะเป็นสิ่งของที่มีราคาสูงเกินไปสำหรับคนอื่นๆ แต่มหาลัยกำลังจะจัดให้ทุกคนในมหาลัยมีความเท่าเทียมโดยการมอบ Tablet ให้ ซึ่งผมว่ามันเป็นการเพิ่มแรงบันดาลใจ เพิ่มสิ่งดึงดูด อีกอย่างหนึ่งทำให้นักศึกษารู้สึกว่าตัวเองก็มีมหาลัยเห็นความสำคัญของเขา เห็นความสำคัญของการเรียนณปัจจุบันนี้มากขึ้น ก็จะทำให้ผมรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจหรือแรงผลักดันทำให้รู้สึกว่า มหาลัยไม่ได้ทอดทิ้งเราในยามที่มีวิกฤตขนาดนี้ณวันนี้ผมได้รับ Tablet ซึ่งคิดว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดสำหรับผมแล้ว ผมอยากจะบอกต่อให้ทุกคนตระหนักถึงการใช้ประโยชน์สูงสุด ที่จะก่อให้เกิดกับตัวเอง และก็ใช้ศักยภาพของ Tablet เครื่องนี้ให้ก่อประโยชน์สูงสุดแก่ตัวเองและคนอื่นๆ อยากจะให้ทุกคนดูแล Tablet เครื่องนี้ ให้ได้นานเพื่อที่จะส่งต่อให้สู่รุ่นต่อไปได้ใช้ประโยชน์เหมือนกับเรา
นวมินทราชา
ขอบคุณครับ
ทรงมหากรุณา
คำบอกกล่าวจากน้องๆนักศึกษาที่บ่งบอกถึงความภูมิใจและความยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งจากการให้ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนั้น สะท้อนให้เห็นว่านอกจาก Tablet จะเป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อระหว่างเครือข่ายอินเทอร์เน็ตกับผู้เรียนแล้ว ยังเป็นการเชื่อมต่อระหว่างอาจารย์และนักศึกษาให้สามารถเรียนรู้ในโลกออนไลน์ ในสถานการณ์โควิด -19 ได้อย่างไม่มีอุปสรรคสำหรับที่นี่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกค่ะ
เทคโนโลยีราชมงคล มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคล มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคล มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคล